ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ สหายสายช่างนะครับ EP ที่ 2 นะครับ ประกอบกับนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม EP 2 นะครับ ประกอบกับนะครับ ชุดเฟืองนะครับ ปั๊ม น้ำมันดำนะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันดำนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนช่าง จากนั้นก็ ทำการใส่น็อตนะครับ บางทีนะครับ บางรุ่นก็เป็นหกเหลี่ยม บางรุ่นก็เป็นหัวแฉกนะครับ เครื่องนี้หัวแฉกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณ2ตัวนะครับนี่ครับ ประกบเข้าไปแล้วนะครับ ตามสัญญานะครับที่เราจะมาประกอบกับกันให้ดูนะครับ คลิปนี้ จัดให้แล้วนะครับ เฟืองปั๊มนะครับ นี่หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วใช้มือหมุนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเฟืองจะเป็นเกลียวนะครับ จะทำงานตามรอบเครื่องยนต์นะครับ เลื่อยที่เราตัดไปนะครับ หมุนเฟืองตัวนี้ก็จะหมุนนะครับ จะปั๊มน้ำมันเครื่องมานะครับ อันดับต่อไปก็คือฝาปิดที่ผมใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ บางรุ่นนะครับก็จะเป็นหัวแฉกนะครับ การทำงานก็ เหมือนกันนะครับ จะว่าคล้ายก็ไม่คล้ายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ จะมีเฟืองปั๊มนะครับ ปั่นน้ำมัน ไปฉีดแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับผม สำหรับ วิธีซ่อมวิธีบำรุงรักษานะครับ ผมบอกไปคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ เราจะใส่ชุด คลัตช์และก็ชามนะครับ อันนี้ผมใช้มือกดเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีแหวนนะครับ ชามคลัตช์ลงไปแล้วก็มีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับ จะมีแหวนนะ แล้วก็ ชุด ตลับลูกปืนนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ อันนี้นะ ถ้าจะให้ดีนะครับ ใช้น้ำมันหยอดด้วยนะครับ แหวนลงนะครับ ชุดคลัตช์ลงไปนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หมุนล็อกนะครับ ตรงนี้ยังไม่สนิทดีนะครับ เพื่อนช่างดูดีๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ น็อตล็อกตัวนี้นะ ถ้ายังไม่เข้านะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ผมจะใช้เท้าเหยียบนะครับ เพื่อนช่าง ถ้างัดแล้วไม่เข้านะครับ ก็แข็งพอสมควรนะครับ ถ้าเราใช้ไขควงงัดแล้วไม่เข้านะครับ ต้องใช้ไม้แข็งนะครับ เพื่อนช่าง วิธีนี้เลยนะครับ ใช้เท้านะครับขออภัยนะครับผม นี่นะครับ ไขควงแบนนะครับที่เขาแถมมานะครับ งัดเลยครับ นี่งัดแล้วก็ใช้ หัวแม่เท้านะครับเรากดลงไปเลยนะครับผม ก็จะ นิดนึงนะครับ ก็ยากไม่มากนะครับแต่เราก็ทำได้นะครับผม ลงไปแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ชุดสปริงนะครับจะวิ่งรอบๆนะครับอันนี้ก็ลงไปเรียบร้อยนะครับก็หมุนเข้ามาได้เลยนะครับ วิธีประกอบก็ง่ายๆนะครับหมุนซ้ายนะครับ ก็คือเข้านะครับหมุนซ้ายเข้านะ หมุนขวาออกนะครับไม่ทราบเห็นหรือเปล่านะครับดูกล้องนิดนึงนะอันนี้ออกนะ นี่ออกนะครับ อันนี้เข้า นี่เข้านะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนช่างแล้วก็กระแทกเข้าไปนิดนึงนะครับ ใช้ค้อนนะครับกระแทกไปนิดนึง นิดเดียวนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เขาก็จะ ล็อกแน่นนะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับบางเครื่องออกยากเหมือนกันนะครับผมนะโอเคนะครับทดลองนะครับผม ประกอบเสร็จนะครับเราก็มาลองดึงสตาร์ทกันเลยนะครับ นี่ไม่ติดนะครับเดี๋ยวดูสวิตช์ก่อน ลืมนะครับเพื่อนช่างนะครับลืมเปิดนะครับอันนี้ก็ติดแล้วนะครับเร่งดู เฮ้ย ยังไงครับยังไงครับ ยังไม่ออกนะครับน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ คงจะได้เติมน้ำมันนะครับเพื่อนช่างนะ สำหรับเคสนี้นะครับไม่เคยพลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นน้ำมัน เชื้อเพลิงตรงนี้จะเป็น น้ำมันดำนะครับ โอเคเปิดดูนะครับ ความสะอาดนะครับผมเน้น ทุกคลิปนะครับ ก่อนจะเปิดอะไรต้องทำความสะอาดไม่มีนะครับเดี๋ยวหามาเติมนะครับผม แนะนำอีกนิดนึงนะครับสำหรับน้ำมันดำนะครับที่เราเติมลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำมันนะครับ ไหลลื่นดีนะครับเราจะใส่ น้ำมันเบนซินนะครับลงไปนะครับ ใส่น้ำมันเบนซินลงไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ขย้อนเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนช่างแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ คาดว่าจะไม่พอนะครับสำหรับ น้ำมันเบนซินนะครับเดี๋ยวผมหากลวยนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมาเติมลงอีกนะครับ พอดีน้ำมันเรามันน้อยนะครับต้องเติมให้เยอะนะครับเพื่อความไหลลื่นนะครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับใส่กลวยลงไปนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับที่ผมใส่นะ ใส่ลงไปเลยครับเพื่อนช่าง แบบนี้นะครับแล้วก็ขย้อนเหมือนที่ผมกล่าวมานะครับ ทีนี้เราก็จะได้ น้ำมันดำที่มีคุณภาพนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่า นี่ขย้อนขย้อนนะครับนี่ เปิดสวิตช์ดึง นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมชะโงกดูกล้องก่อน นะครับ ออกหรือเปล่าครับคุณช่างนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันเริ่มออกมานะครับตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ทำไมต้องทำความสะอาดนะครับตรงนี้จะอุดจะตันนะครับผมนะ คลิปนี้ประสบความสำเร็จนะครับคือ คลิปประกอบนะครับแล้วก็น้ำมันไหลนะครับ น้ำมันดำไหลเรียบร้อยนะครับเพื่อนช่างนะโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ